มองทำไมไม่รักจะมองทำไม อะไรเนี่ยมาทำไมเนี่ย
เห็นปะ พูดไม่เข้าหูแล้วไม่อยากเดินมาเข้าใจปะทุกคน
อยากอยู่เงียบๆคนเดียวเนี่ย
อย่าเยอะให้มาก
ต้องเดินเข้ามาปั่นป่วนอีกกู ไม่เป็นตาทำงานแล้ว
อย่าอยู่เงียบก็ไม่ต้องไหลดิ
ผมก็ไลฟ์กับแฟนคลับผมว่าเป็นไงอะ เออ
เออจริงใช่เห็นปะบอกเลยพูดไม่เข้าหูไม่หนูไม่อยากเดินมา
แฟนคลับผมเขา แฟนคลับผมเขาอยากคุยกับผม
อันนี้ อันนี้ต่อต่ออ๋อใช่เป็นสีอะไรแล้วไง เนี่ยสีเอาเปลี่ยน
อะไรอะไลฟ์ในไหนอะ
ต่อต่อ ไม่อยากให้นั่งนะแต่ว่าเคลียร์พื้นที่แล้วแล้วเราก็นั่งจบ
ไม่ใช่หรอกไม่ได้เคลียร์พื้นที่หรอกแต่ว่าเกะกะไงแต่มันเบียดเอา ดูระเบื่อจังเลย
พูดให้มันดีๆหน่อย
อ๋อเขาไลฟ์อยู่เหมือนกันทุกคนเขาไลฟ์อยู่เหมือนกัน ไลฟ์ในไหนอะ TikTok ต้องมาย้ายกล้องย้ายเครื่องอีกหลายเรื่องหลายราวอะ ไม่อยากเกิดมาหล่อเงี้ยสาวๆชอบเข้าหาโคตรเบื่อ
อ่ะใครอะ
มองทำไม ไม่รักแล้วมองทำไม ไม่มีใครส่งอะไรให้เลยวะ
แม่ครับช่วยเราใส่สิ่งนี้นะ
เออได้ลูกกินแล้วก็ได้
เราจะเก็บสิ่งนี้ไว้เลยแล้วใส่สีฟ้าออก
ฉันจะใส่สีเขียวเล่นฉันบอกเธอไปสาม
เฮ้ยพูดดีๆเหรอพ่อทำไมวะ ใส่หลายตัวอยู่ดี
ใส่ตัวเดียวไอ้บ้าไหลแต่กออ่ะคิดว่าเล่นเรื่องอะไรเนี่ย
อ๋อเออ
เออเอา
ลืมลืมปกติอยู่แล้วล่ะ ไม่ได้คุยดีกันอยู่แล้วนะคะ น้องหน่อยใจหรอก อ่าหนูทำเพื่อทุกคนแล้วน่ะ
อะไรคือจะดูฉันคนในนี้จะดูฉันเหรอ ฉันหล่อแน่แน่ แล้วทำไมหน้าตาหงิกงอไปเลยอ่ะ เลยครับ เป็นไรอ่ะ เฮ้ เอาก็ไลฟ์แล้วนี่ไง มามือพัดลมพัดลมดับหมด ตาย ดูกันเย็นๆอยู่ดีๆเนี่ย เอาแล้วพัดลมดับดีวะเนี่ย อย่าไปสนใจเลย อ๋อเออแล้ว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 เล่นคนเยอะปะคนดูเยอะปะ เวลาเต้นอ่ะ
พี่บายกับข้าวอร่อยปะ ข้างล่างอ่ะอร่อยปะกับข้าว กินยัง สวัสดีค่ะทุกคน
หมายถึงว่าเล่นกันคนเยอะไหมเนี่ย
มึงคุยกับใครมึงคุยเรื่องอะไร
ถามว่าคนเยอะไหมเนี่ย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  มึงไม่ใช่คนดีหรอกจริง มันบ้า
เฮ้ยพี่
อะไร
อันนี้มันจะล่วงนะขอโทษแล้วกัน
ไม่ไม่เขาขยับปากให้พีเอสหน่อย
เฮ้ยหนูไม่ได้ทำนะ
ยี่สิบห้ามานครศรี
เรียนที่เพชรบุรี
มองนานๆคนสวยต้องมองนานๆ ใช่ปะ
นี่
มองนานๆคนสวยต้องมองนานๆ
รู้ป่าวว่าหนูอะ มาไลฟ์เพราะว่ามันครบสามล้านวิว
จริงปะ
จริงจัง
สามล้านวิวแล้วจะได้อะไร
ไม่ได้อะไร
แล้วไม่ต้องครบอ่ะ
ยังไม่ได้ เดี๋ยวคนติดตามเยอะเราก็จะได้เอง
แล้วได้คนติดตามเท่าไหร่ปะ
ตอนนี้เหรอ
เออ
ห้า
ห้าคน มึงเล่นทำไมเนี่ยมีคนติดตามห้าคน มีคนติดตามเท่าไหร่
ห้า
ห้าอะไร ห้าห้า ห้าอะไรมีคนติดตามเท่าไหร่เอาดิเอาดิ เอาดีๆ ห้าห้าห้าหมื่น
ห้าหมื่น
ห้าหมื่นคนที่คนติดตามอ่ะห้าหมื่นคนเหรอ โอ้คนดังนี่ว่า
TikTok
คนติดตามห้าหมื่น
ห้าล้าน
มโนและจอน ฉันไปไหนไม่ได้หรอกฉันอยู่ที่นี่ดีกว่าฉันไลฟ์เพจฉันให้มีความสุขกับทุกคน
ดีแล้วพี่อ่ะต้องไหลอันนี้เพราะว่า เอฟ ซี ของพี่อ่ะมาทางนี้โดยตรง
ใช้คำว่า F ใช้คำว่า เอฟ ซี ไม่ได้ใช้คำว่าที่รักพี่เท่านั้นในเนี้ย
ที่รัก ที่รักของพี่ทั้งหมดอ่ะ
อันนี้เป็นทุนหัวของเปล่านะ
ตรงนี้ ทุนหัว ทุนหัวของพี่อ่ะอยู่ในเนี้ยเยอะ แต่ว่าอันเนี้ยหนูว่าแค่มาขอบคุณเขาใน TikTok เพราะว่าปกติแล้วอ่ะ เราก็ไม่รู้หรอก พี่พี่พี่เราตังไว้ในบัญชีขนาดนี้เลยเหรอ
อันนี้รางวัลไงที่เขาให้ไงเนี่ยเขาเด้งขึ้นมาขอบคุณครับ
คนรวยอะเนอะ
นี่สองสามวันนี้ได้ขนาดเนี้ย ที่เราทอยหมดละ เจ็ดสิบห้าล้านแล้วในบัญชีอะ วีนี้กะว่าแปดสิบล้านก็พอละ ตื่นมาดีได้แปดสิบ สี่ทุนหัวกระเป๋าใหม่อย่าไป อ่ะฉันแต่งหน้าทันเนี่ยพวกเธอยังไงเนี่ยเธอเงียบกันทำไมเนี่ยฉันไม่เข้าใจเธอเลยฮะทำไมเขา
คืออะไร
เขาพนันกับฉันว่าฉันเอ้ยฉันไม่ได้พนันฉันเป็นคนพนันเขาว่าวันนี้ฉันจะไม่โดนหักตังค์ฉันแต่งหน้าทันสองทุ่มแล้วเขาถ้าไม่ทันสองทุ่มเนี่ยวันนี้ไม่ต้องมีใครโอนรางวัลให้ฉันเลยฉันไม่เอา ไม่ต้องโอนมาเลยไม่เอาออนไลน์แต่ว่าถ้าฉันทันนะเธอต้องโอนตังเข้ามา เธอก็โอนเข้ามาอย่าให้มันเงียบ มันบัญชีมันเงียบเข้าใจไหมเดี๋ยวก็ เนี่ยคุยกันเนี่ย
จะก็มาแล้วไม่ใช่เหรอเมื่อกี้
อะไรมันตั้งกี่คนนะไม่เกี่ยวมีมาที่ไหนแล้วมั่ว เอฟ ซี อะไร พี่น้องคู่นี้เออมันบ้ามัน สวัสดีเอสนุ่นจ้า
อ่ะทุกคนดูบอยยัง
มองนานๆคงเธอต้องมองนานๆ
จะจะ ทำไมจะต้องดึงหน้าดึงตาเป็นโรคอะไรจะต้องเป็นอะไรเป็นอะไรเนี่ยถามดิ เพราะอะไร
ไม่ดึงหน้ามันตึงอะมันจำไว
ตามวัยพี่หน้าไม่ตึงนะจ๊ะ
สามสิบสองไม่ได้เรียกแก่ครับเขาเรียกว่าวัยรุ่นกำลังสร้างตัว
ใคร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 หนูหนูไม่ได้ว่าพี่แก่เลย
ใช่ไม่ใช่ไม่แก่
หนูไม่ได้พูดหนูไม่ได้พูดพี่แก่เลย พี่พูดของพี่เอง
ฉันเป็นวัยรุ่น วัยรุ่นสร้างตัวแบบว่าผู้ชายสามสิบสองเนี่ยคือมาตรฐาน
มันเรื่องของพี่
สัญญาใครไหนหลักฐานโอ้โหทำจริง มองนานๆ
หนูปวดอึ
ไปดิ
หนูต้องไป
ไป ไปไหนก็ไป
เออโอเคมาทุกคนเราไปกันดีกว่า เบื่อแล้ว ค่ะ อาร์ต
คนหน้าตาดีอ่ะก็แอคได้ทำไมอ่ะ เดี๋ยวไปเรียกผมเรียกมาปะล่ะ นน มันไม่งอนหรอกมันมันยาอ่อนอย่าไปเป็นยาอ่อนมันยืนอยู่หน้าผมอยู่เลยมันงอนที่ไหน อะไรนะน้องนุ่นปัญญาอ่อนมากมากค่ะ
อันนี้ใครพูด
นี่เขาเขียนอยู่ น้องนุ่นขี้เหร่เหลือเกินอะไรวะงงวะ
ใครพูด
แล้วไปแล้วมาไหมอ่ะมึงบ้าปะเนี่ย
เมื่อกี้เรียกทำไม
ใครเรียก ไปก็ไปสิไปแล้วมาทำไมอ่ะ เออไปแล้วไปเลยดิ ถ้าหลุดจากตรงนี้ไปแล้วไปเลยอย่ามากลับมากลับมาก็ไม่รับ ไม่ใช่ป้ายรถเมล์เนี่ยที่ได้ผ่านไปผ่านมาได้อ่ะ
ทุกคนลองงอนพี่
อ่าในใจโอในใจค่ะ
เราไม่เดินแล้ว